สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูเก๋นะคะ เราพบกันในช่วงต้นเดือนตุลาคมนะคะ เอ่อช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงปลายเทอมของเรานะคะ ซึ่งเราใกล้จะปิดภาคเรียนที่หนึ่งกันแล้วค่ะเด็กๆอ่าแต่เราก็ใกล้จะได้พบกันในภาคเรียนที่สองที่โรงเรียนแล้วนะคะ วันนี้ครูเก๋มานำเสนอกิจกรรมนะคะ หมวดชีวิตประจำวันค่ะ วันนี้ ครูเก๋จะพาเด็กๆมาพับกระดาษตามรอยค่ะลูก ซึ่งเราเคยพับผ้าไปแล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้ เราจะมาเรียนรู้วิธีการพับกระดาษตามรอยค่ะ นี่ก็คืออุปกรณ์ของเรานะคะเด็กๆ เป็นกระดาษสีนะคะ หรือเด็กๆจะใช้เป็นสีอื่นหรือใช้กระดาษสีขาวก็ได้นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มนะคะ แผ่นที่หนึ่งกันเลยค่ะเด็กๆ อ่า นี่ค่ะ เราจะเห็นรอยปะนะคะ หรือเป็นเส้นนะคะเด็กๆ ปื๊ดยาวมาเลยนะคะ ค่ะ เราจะมาทับตามรอยกันนะคะ เห็นไหมคะลูก อ่า นี่ค่ะ เราจะรูดกระดาษไปตามรอยเลยนะคะลูก นี่ค่ะเด็กๆ นี่ต่อไปค่ะ นี่ค่ะ เส้นของเรานะคะ นี่ค่ะเด็กๆกระดาษที่เราพับได้นะคะ เป็นรูปทรงต่างๆเลยนะคะลูกอ่า เด็กๆลองไปฝึกพับดูนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะลูก วัตถุประสงค์นี้นะคะ กิจกรรมนี้ก็เพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้ฝึกการพับกระดาษนะคะ ตามรอยหรือตามเส้นประนะคะ เป็นรูปต่างๆค่ะเด็กๆ ซึ่งเป็นการพับพื้นฐานนะคะ ซึ่งต่อเนื่องมาจากผ้าของเรานะคะเด็กๆ ค่ะ ก็เด็กๆก็ลองไปฝึกพับดูนะคะ สวัสดีค่ะลูก